กูไล่ยิงตุ๊กแกแป๊บหนึ่งนะ
อ่า
ตุ๊กแกอยู่ในร้านนี้หายิงตุ๊กแกก่อน
แบบ player เขาอัปเกรด เฮ้ยนี่ดีกว่าอันนี้
ไอเด็กนี่มันฟู่มือว่ะ
เออเนี่ยเริ่มฝึกวิชามาช่ำแล้ววะ
ก็พี่สอนนั่นแหละ
โอ้โหหยุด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 ดี ไม่ได้เรื่องเลย
ตอน อาจารย์โอเองเลยนะเนี่ย สำนักอาจารย์โอฮะ
เนี่ยพอมันเป็นเนี่ยมันก็เป็นแบบเนี้ยเห็นไหม
เออสำนักอาจารย์โอเนาะแต่ลูกศิษย์กับอาจารย์ก็รู้ๆกันอยู่นะใช่ปะ อย่าพี่บอกแล้วว่าอย่านะเดี๋ยวไม่ได้ลุกนะถ้างั้นนะ เดี๋ยวไม่ได้ลุกนะ
เห็นไหม เห็นไหมมันล้างมัน
มันเนรคุณ
ล้มกู
อ่า
เออมันสิทธิ์เนรคุณ
อ่า โอเคกดซื้อแล้วนะ
สิทธิ์เนรคุณเหรอ สิทธิ์เนรคุณ สิทธิ์เนรคุณเอาไปเลยไม่ต้องลุก
เออโยนเอายามันทิ้งเอายามันโยนทิ้ง
เขาจะบอกแล้วว่า
สิทธิ์เนรคุณนี่
มันไม่มีมันไม่เกมนี้ไม่
เอาไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดผิดอะไรเนี่ย
นี่มัน
พี่วิน พี่วินหลุดเหรอ รอพี่วินจอยก่อนไหมอย่าเพิ่งกดเดินรถนะ เอ้า
ง่วงแล้วตาสุดท้ายแล้วกัน
เมื่อกี้พี่วินหายไปไหนอ่ะ
เนี่ยกระตุกไปเมนูมาแล้วก็จอยกลับมาใหม่
โอ้
พี่พี่
ว่า
แล้วตัวมันทำไมตัวมันเบาๆแปลกๆวะ
ไง เอ้ยอย่าเคาะเสียงดังมันไม่ไหวมันเจ็บ เดี๋ยวพี่จะปิดเสียงเหลือศูนย์นะแล้วเคาะเสียงดัง
อ้าย
ความเปลี่ยนอย่างเยอะอันนี้คือแชร์หรือว่ายังไงเนี่ย
กินเบาๆ เอาช้อนไปไว้ข้างนอกแล้วใช้แค่
ไม่
ไม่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 จงใจ
แก้วพอ
จงใจ
มันจงใจ
ไม่งั้นมันไม่เรียกมันไม่เรียกให้เรามาดูจงใจครับ
ไม่ใช่
อย่างเมื่อกี้ หยุดดีไอเด็กเนี่ย
Let's go พีเกมสุดท้ายแล้วเหรอ
เกมสุดท้ายเรา
โอ้ยังไม่ถึงด่าน 20เลยรีบไปไหนเนี่ย
ปกตินอนเที่ยงคืน โอ้20กูคงได้นอน2 วัน 3-4 วัน
เมื่อวันนี้จะพาไปด่าน50กันซะหน่อย
โอ้50แล้วทั้งสัปดาห์
โอ้โห
โอ้
กูดูทรงละ
รันเนอร์
ก็คือตรงมา ตรงแมนจริงเปล่า
นี่เรามีแบบ player เขาแล้วเราก็ตายแล้ว
ทำไมมี player เราไหมหรือว่ามีแต่ player เขาแบบมีครับมีเราไหม
มีเขาก็มีเรานั่นแหละ
ไอ้เล่นมุก
น่าจะมีแต่ทะเลนะพี่
อ๋อโอเคแล้วไปครับ นึกว่าดีกว่าโดนเมินดีกว่าโดนเมิน
มีเขาก็มีเรานะ
กำลังจะเมินแล้วแต่แบบเสียใจอ่ะ น่าจะเมิน
กูไปหาตายที่เงียบ
เฮ้ยพี่ มาแล้วต้องช่วยกันทำมาหากินสิใช่ไหม
มีใครสั่ง PC ไหม
โอ้ยพี่อันนี้น่าจะสั่งมาจาก Advice หรือ I have CPU อะแต่
แบบ player เขาอะเหรอ
ที่ยิงวืดใช่ไหม
hard disk เหรอพี่
พี่คนดูหนูชอบนะแบบ player เขาอะคนดูหนูขำ
เนี่ยเคสเขาแบบพิการเนี่ยคือแบบ การ์ดจอ 3ตัวรุ่นล่าสุดเลยนะเนี่ย
ชอบใจ
โอ้ยของ
ชอบใจ
อุ้ย
ใหญ่
ไม่
อืม
มันต้องถามว่าขำตับไหนขำตับที่โดนมืนมุกหรือว่าขำตับที่ชงมุกมันต้องถามว่าตับไหนด้วยนะ
โอ้ยพี่
ไม่มีกล่องแดงมีกล่องแดงนี่เอากล่องแดงไหม
เนี่ย
หลบหลบพี่หลบพี่เกะกะอะ
โอ้ย เอากูผิดอีกแก ไปเลย
โหหนัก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  โอ้โอ้
เฮ้ยหนักเลยเป็น
เฮ้ย พี่วินยกชิว
เขาบอกว่าเขาหนักแต่เขายกไปได้คนเดียว
โอ้ หนัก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 โอ้ไปแล้ว
เสียงใครเปิดประตูวะเนี่ย เหมือนไม่ใช่เสียงคนนะเปิดลักษณะนี้
เสียงนาฬิกาหรือเปล่าดังต๊อกต๊อกต๊อก เป็นเสียงนาฬิกามั้ง
ใช่หรอ
เฮ้ยของใหญ่อันนึง
นี่ไง
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ รอ
ข้าเป็นสตรองแมนซึ่งข้ายกได้
เฮ้ยพี่รอนี่ก่อนไหมรอกล่องแดงมันจะพังนะ
ดีนะที่พูดเฮ้ยแต่เราไม่ได้ซิสแตงตั้งสี่
อืม
หกครั้งหกขั้นเลยเว้ย
เอาของถูกๆไปก่อนแล้วกัน
ได้เลย ผมจะเสียสละหยิบต้นโพต้นไทรเองอย่ามา
อันนี้อันใหญ่ไหมคะ
<laughs>
ยุ่ง
เห็นเพชรแล้วไม่เอาเพชรเลยเหรอ่ะ
เออ
พี่ขาว่างไหมคะ
อือหือ
อืม
ช่วยยกอันนี้หน่อย
ลากไปโลด
ตามจริงยกคนเดียวไหวนะ
ผมก็ลากไปอย่างนี้แหละ
โอเค
นี่ไงพี่เป็นคนเดียวเฟี้ยว
พี่มีรถเข็นอยู่ตรงเนี้ยอันชิ้นเดียวใส่รถเข็นไป
โอ้ยพี่
อะไร
หัวโขกเมื่อกี้นี้
หัวโขนเหรอ
หัวโนแล้วมั้งน่ะ
เออเออนั่นแหละ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
อย่าไม่หยุด
ไม่รู้อ่ะ
ใครทะเลาะกัน
หมดแล้วเหรอพี่
ทะเลาะกับมีบิกหรือเปล่า
พี่ดวงตาดวงตาดวงตาข้างบนอย่าเดินไป
ไหนวะ
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว มั้ง
ไปแล้ว
ของหมดแล้วเหรออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มีลูกตามา
อืม
โอเคด้านบนไม่มีอะไรเลย
ใช่เหรอพี่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ขึ้นไปดูแล้วไงเมื่อกี้
นี่ไงพี่มีจานมีของเนี่ยจานเขียวด้วย
ต่อให้วะเว็บแรกที
พี่ไม่ได้เข้ามาดูด้านหลังพี่ดูแต่ด้านในตู้
โอ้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 
ตัวอะไรพี่วิน
มันมีนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงมีคนโดนโฮกมา
เฮ้ยยิงมันไม่โดน
เอาโฮกอีกโฮกอีกคนหนึ่ง
เอ้ยจับสองคนไหวเนี่ยพี่ แต่มันโยนขึ้นโยนขึ้น
เอาโฮกมันโฮกมัน โอ้
พี่วินอย่างตึงเลยพี่
เออ
เหี้ยตรงนี้ไม่บวกตรงนี้ไม่ไหวมั้งสแกโคร
ไหวพี่ไหวพี่ไหวครับ
สแกโคร รอแล้วเอาป๊อกป๊อก สองดอกหลับ ปืนมันมี damage นะยิงซ้ำๆมันก็ตาย
ที่สองอยู่นี่เหรอ
ผมซ้ำเองพี่
เนี่ยเรายิงซ้ำๆแต่
อ๋อลองยิงไปเรื่อยๆเหรอ
จะยิงโดนนะ ก็ไม่ติดแล้วอ่ะเออแปลกว่ะแปลว่าตอนที่มันสลบครั้งแรกมันน็อกหัวมันกระแทกพื้น
อ๋อ
มันไม่ได้เกิดจาก damage ปืนหรอกมันเกิดจากที่หัวมันกระแทกพื้นด้วยตัวเอง
ได้แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ายิงซ้ำไปเรื่อยๆแล้วมันตายไวนะ คิดไปเองเปล่า
คิดไปเอง โหไม่มีที่แล้วอ่ะไปก็แล้ว
เอา
เอาไม่ทันแล้วก็ขายแหละ
งั้นเข้า checkpoint 2ก็ได้ไปถ้างั้นนะ แล้วพี่เนาะ
ก็ใช่
นี่ไง checkpoint 2อยู่นี่เนี่ย
ก็ถูก
ที่แต่คอมพิวเตอร์ตอนนี้คอมพิวเตอร์หลายรูปแบบ iHAVECPU มาอีก
เอาได้ไหม ติดอะไรอะ ไป20,000อยู่ ถ้าเราตั้งใจกันขั้นสุดเลยอะ
เหนียวมันยังไม่ค่อยมีเฉย ไอ้เหี้ยกูดิเก็บตกเหี่ยวของแท้สักลืมเลย
ไม่มีเหวด้วย
เออ ดันไม่ไปอ่ะ โอเค
เรื่องแรกๆเราแบบชิวๆสบายๆ
ใช่
ที่มันดึงฝาขวดออกได้เลยไม่แบบป๊อก
แล้วก็ยกซดเลย
ไม่ได้ว่ะมันต้องอย่างนี้ ป๊อก ป๊อก ป๊อกไม่ขึ้นป๊อกเลยป๊อก ไม่ป๊อกก็ได้
มันต้องเอาลง
นี่
เจ้า
เฮ้ย อร่อยสดชื่น นะ มันจะเหลือกี่บาทวะเนี่ย
ก็ตอนนี้เหลือขวดเปล่าเลยยังขายได้อยู่น้ำไม่มีแล้ว
ตีหัวคนไม่แตกอะพี่คิดดู
อืมของฮิกชั่วร้าย
ถ้ามันเอาน้ำไปยิงใส่มอนไอ้พวกนั้นมันก็เก่งเกิน
พี่ตอนนี้ขวดกล่องแดงอยู่กับใครอ่ะ
พี่ตะโพมฮะ
โอเค
เอาตัวแดงถือด้วยกันกล่องแดงเดี๋ยวเราตาย ใครคนของหลักเอาไปดู ครบนะครบไป
กดเลยปะ
กดเลย
มันมีแหละใกล้ๆด้านหน้าแต่ไปจุดอื่นดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า ไม่มีที่ละ ใหญ่ไม่ได้เนี่ยได้ที่ยืนดูแล้ว
เห็นในแมปเหลือ2ชิ้นแต่ว่าชิ้นเล็กๆละ
ก็เดี๋ยวเราค่อยหยิบไปในอันที่สามก็ได้ไงพี่
ใช่แล้วไป
ไอ้พวกที่เกิดมาเพิ่งเกิดมาใหม่แล้วถูกเงินหล่นใส่หัวตายที่ทุเรศเลย
<laughs>
เพราะลูกตาเกิดว่ะสปอน
ไม่มีวิธีฆ่ามันเลยลูกตา
มันไปของมันเองนะไอออฟซารอนเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไมมาแต่ลูกแบบเนี้ย เฮ้ย
พี่อย่าไปจ้องมันสิ
ออกไง ออกไงใครก็ได้ช่วยด้วย โอเคขอบคุณครับ
ได้เท่าไหร่พี่หันหลังมาดูหน่อย
ที่เหลือเลือด86
อืมค่ะเอาไป
ไม่มีใครได้ริปเปอร์เลยเหรอ แต่มันมีของในห้องนี้ด้วยนะอุปิ๊บ ชิ้นหนึ่งอ่ะ
มันมีชิ้นเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็ข้างหลัง
มันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงคอม
ไหนอ่ะ
ไม่อันนี้เป็นนี่ไงพี่เหยียบไปแล้วเนี่ย
ต้นไม้บอนไซอ่ะ พี่คอมอะไรอ่ะ
ไม่เราจะได้รู้เป็นชิ้นไหนไง
แอกแหวกแล้ว
มันเป็นการพิสูจน์ไงถ้าเกิด
ฮัลโหลฮัลโหลครับบ้านคนเจสวัสดีครับอุ้ย
โอ๊ย
ขอโทษ
ให้อภัยเอ้ยเราขึ้นไปด้านบนก่อนด้านบนนี้มีของพี่
นี่ค่ะ
รถเข็นมา
ระเบิด
ใช่ไหมปาย บอกพี่ที
มีของด้วยเหรอ
ไม่มี <laughs> ปกติมันต้องมีนะข้างบนนะ2-3 ชิ้น
นี่ไงเออ
มีใครเอาไปแล้วหรือเปล่า
มีจานเขียวข้างบนจานเขียวจานเขียว
ไม่
จานเขียว
จานเขียวเอ้ยเห็นละ พี่หยิบได้แล้ว เทียบไปเองเลยแล้วกัน ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เฮ้ยพี่วินเอาของมาตั้งไว้เพียบเลย
พี่ทำไมต้องมีระเบียงด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
ปุ่มเปิดไวไฟหาย เออลืมบอกอ๋อ โอ้ยอีกนานเลยดิใช่ปะ มันแก้ไขได้ไหมหรอไอที่แบบว่าโลผม พี่ยิปจะตกไดมอนด์อยู่แล้วน้อง พูดอะไรออกมาวะ พี่โยนบอลเบาๆหน่อยอุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ย
มีอีกปะมีของอีกปะมีชิ้นเล็กอีกนะอย่าเพิ่งกดนะ
ชั้นบนหรือชั้นล่างนะเอา
ข้างล่างอ๋อมาวางกองไว้ใช่ปะ
เฮ้ยเราทำงานกันเป็นทีมสุดๆเลยว่ะ
ด้วยกันมาตลกละถ้าพี่ลงไปแพทพี่จะลบ Valorant ทิ้งแล้วก็จะไม่เล่นมันเลย1 เดือนเจอเลย เดี๋ยวพี่จะไปนั่งปลูกผักให้น้องๆดูแล้วกันนะงั้นไหม
ทำอะไรกัน
เจตนา เจตนา
คือแบบ
เป้าหมายชัดเจน
คือพี่เล่นวาโลมาขนาดนี้ถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดมันจะแพ้พี่ก็ไม่อยากจะเล่นมันแล้วนะ งอมแงมว่ะแค่เลย
ไปทุกคนกลับกันเถอะ
เดี๋ยวจ้างเล่นวาโลต่อ <laughs> ทรมานว่ะ
124K อย่างรวย เฮ้ยมีผีหน้าขาวด้วยหรอ ไม่ต้องสนใจมันก็ได้พี่ไปเถอะ จะฆ่ามันเหรอ
ผมตามไม่ทันหรอกเนาะเราวิ่งเร็ว
กับยา เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนไอ้ผีหน้าขาวเลยอ่ะเฮ้ยแต่มันโยนได้หรอ
มีคนโดนโฮ
เฮ้ยผีลูกตา ผีลูกตา ไม่นะไปทางไหนกัน ไปทางไหนกัน
พี่ช่วยด้วย
มาครบหรือยัง
เวลาโดนอ่ะ กดตัวคิวเดี๋ยวจะหยิบให้
โอเค
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย